เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ บ้านสวยพร้อมอยู่เลย หลังใหญ่ๆ สามห้องนอน สองห้องน้ำครับ มีพื้นที่รอบบ้านได้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวได้สบายๆเลย บ้านพร้อมอยู่ครับทำเลดี ราคานี้คุ้มค่าแน่นอนครับ ดีกว่าเช่าแน่นอน บ้านเดี่ยวครับ กับราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง สวยๆหลังใหญ่ๆครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ตกแต่งอย่างดีเลยนะครับ ใช้วัสดุอย่างดี จัดระเบียงจัดสวนให้ด้วยครับ พร้อมอยู่ สามห้องนอน สองห้องน้ำครับ มี หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องครัว สองที่จอดรถ ภายในสวยหรูมากเลยครับ จัดอย่างดีครับ ฝ้าหลุมโคมไฟผ้าม่าน พร้อมครับ พร้อมอยู่ ทำเลก็ดี เดินทางก็สะดวก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยนะครับ แปลงนี้อยู่หนองระเวียง หัวทะเล จังหวัดนครราชสีมานะครับ ใกล้กับตลาด โอ เอ็ม ไนน์ ใกล้ตลาดรถไฟ ใกล้ตลาดดอนขวาง ใกล้โรงพยาบาลหัวทะเล ใกล้โรงเรียนสารสาสน์วิเทศโคราชด้วยนะครับ ใกล้เขตอุตสาหกรรมสุรนารี ติดถนนวงแหวนรอบเมือง ห่างจากเซ็นทรัลแค่ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ไม่เปลี่ยวไม่กันดารครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้แหล่งความเจริญ แล้วราคานี้สุดคุ้มครับ บ้านเดี่ยว พื้นที่ ห้าสิบ ตารางวา ราคาล้านกว่าๆครับ แทบจะไม่มีแล้วนะครับ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ของแถมเพียบเลยนะครับ เฟอร์นิเจอร์แถมให้ เพียบๆครับ เตียง หก ฟุตครับ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โซฟา ชั้นวางทีวี โต๊ะทานอาหาร ผ้าม่านทั้งหลัง เคาน์เตอร์ครัว อาบอาบน้ำ จัดสวนหน้าบ้าน มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟพร้อมครับ ค่าใช้จ่ายวันโอนก็แถมฟรีไปด้วยครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ